ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม ROV มาแนะนำ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะคะ ไปรับชมคลิปกัน
ตุ่นมากับพอยต์ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติม ROV คุ้มสุดถูกสุดใช้เพียงแค่เลข Open ไอ ดี ที่เป็นตัวเลขล้วน หรือจะเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น พับจี Valorant Free Fire เกม Genshin Impact หรือเกมยอดฮิต เพียงแอดไลน์ได้ที่แอดเติมไวจัดอย่าลืมนะครับ ต้องมีแอดนำหน้าด้วย ตุ่นมากับพอยต์คุ้มสุดถูกสุดแอดมินน่ารักพร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์ไม่มีวันหยุด อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆ ถูกคุ้มชัวร์กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง Donut_KD ครับผมวันนี้วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามานะครับผมเข้ามาตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงเลยก็เป็นกิจกรรมของขวัญวันวิวาห์นะครับผมพร้อมให้ทุกคนเล่นแล้ววันนี้นะครับฟรีส่วนลดสองครั้งนะครับลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมแล้วก็การันตีหนึ่งสกินถาวรในการเล่นหกครั้งนั่นเองนะครับผมกิจกรรมนี้เริ่มต้นอยู่ที่ห้าคูปองไม่รอช้าผมพาไปดูในหน้ากิจกรรมก่อนเลยนะครับนี่นะครับพอเข้ามาที่หน้ากิจกรรมเนาะมันก็จะให้เราเลือกของรางวัลสองชิ้นด้วยกันนะครับก็ฝั่งซ้ายจะเป็นเอ่อเลือกหนึ่งรางวัลเนาะการันตีในการเล่นสี่ครั้งนะครับหนึ่งรางวัลที่ผมจะเลือกผมจะเอาเป็นสกินของซูก้านะครับผมส่วนฝั่งขวานะครับผมเลือกหนึ่งรางวัลก็คือรางวัลที่การันตีในการสุ่มหกครั้งนั่นเองผมจะเอาเป็นสกินของยีน่านะครับจากนั้นกดยืนยันเลยนะครับผมนี่ก็มีให้เราเลือกว่าแน่ใจนะว่าจะกดผมก็ยืนยันเลยนะครับนี่มันก็จะมีให้คุณได้รับส่วนลดมีสองครั้งด้วยกันนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้สำหรับลดในการสุ่มครั้งไหนก็ได้ผมก็ตกลงเลยนะครับผมก็คือได้ส่วนลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในการสุ่มนั่นเองนะครับโอเคถ้าเรากดใช้ตอนนี้เนาะกดติ๊กเนี่ยคำว่าลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะจากห้าคูปองเหลือสองคูปองนั่นเองผมยังไม่ใช้นะครับผมผมจะสุ่มเอาไว้ใช้ตอนหลังๆแล้วกันเนาะมาก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับกิจกรรมนี้นี่เรามาดูกฎกติกาการเล่นก่อนเลยละกันเนาะวิธีการเล่นนะครับนี่นะครับเลือกรับเลือกรับรางวัลสองรางวัลก็คือต่อก่อนที่เราจะเข้ามากิจกรรมนี้ที่ผมบอกไปนะครับพอเลือกแล้วมันก็จะสุ่มส่วนลดให้เรานะครับสุ่มได้สองครั้งนั่นเองครั้งไหนก็ได้ผมก็ได้มา หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้เนาะแล้วก็ต่อไปนะครับการันตีรางวัลที่คุณเลือกในการเล่นครั้งที่สี่กับครั้งที่หกนั่นเองนะครับผมอ่าต่อไปก็คือกดปุ่มสีม่วงเพื่อลดราคาการสุ่มก็คือกดใช้นั่นเองนะครับผม แล้วก็มันก็จะทำการสุ่มรางวัลก็จะถูกส่งไปที่กล่องจดหมายเลยนะครับกิจกรรมนี้ตั้งแต่วันที่สิบสี่กรกฎาคมถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับผู้เล่นจะได้รับสิทธิ์เลือกไอเทมสองครั้งก็คือตอนต้นคลิปที่เลือกไปนะครับสองสกินนั่นเองแล้วก็จะการันตีได้รับสกินภายในการสุ่มครั้งที่สี่กับครั้งที่หกนะครับหากมีสกินอยู่แล้วนะครับผมก็ จะได้เป็นลูกแก้วหรือคัมภีร์แทนนะครับผมผู้เล่นจะได้รับส่วนลดในการใช้นะครับผมในการสุ่มนั่นเองก็คือส่วนลดที่ผมได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สองครั้งเนาะนี่อันนี้ก็จะเป็นคูปองทั้งหมดที่เราจะต้องใช้ในการสุ่มนะครับครั้งที่หนึ่งอยู่ที่ห้าคูปองนะครับผมครั้งที่สอง สิบเก้าคูปองครั้งที่สาม สามสิบเก้าคูปองครั้งที่สี่ เจ็ดสิบเก้าคูปองครั้งที่ห้า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคูปองครั้งที่หก หนึ่งร้อยหกสิบเก้าคูปองครั้งที่เจ็ด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคูปองครั้งที่แปด สองร้อยสี่สิบเก้าคูปองครั้งที่เก้า สองร้อยเก้าสิบเก้าคูปองครั้งที่สิบ สามร้อยสี่สิบเก้าคูปองและก็ครั้งสุดท้ายครั้งที่สิบเอ็ด สามร้อยเก้าสิบเก้าคูปองนั่นเองนะครับผม เนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับของรางวัลก็จะมีแบบว่าลูกแก้วคัมภีร์ขั้นสูงนะครับรูปโปรไฟล์คัมภีร์ทั่วไปอะไรประมาณนี้นะครับผมส่วน rate นะครับผมนี่ในการสุ่มครั้งที่หนึ่ง rate ที่เราจะมีโอกาสได้รับรางวัลใหญ่อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ <laughs> rate คือต่ำมากๆสุ่มครั้งแรกอาจจะไม่มีสิทธิ์ได้เลยนะครับผมคือมันน้อยมากๆเนาะครั้งที่สองก็ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะ ครั้งที่สาม ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่สี่จะเป็นการันตีของรางวัลที่เราเลือกไปนั่นเองนะครับ อ่าก็ประมาณนี้ rate ก็ไล่ไปเรื่อยๆเนาะครั้งที่ห้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่หกการันตีรางวัลที่เราเลือกเนาะครั้งที่เจ็ด สิบสามครั้งที่แปด สิบหกครั้งที่เก้า ยี่สิบสามครั้งที่สิบ สามสิบเจ็ดแล้วก็ครั้งสุดท้ายครั้งที่สิบเอ็ดก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองมาคลิปนี้ผมมีอยู่ที่สองร้อยสามสิบเก้าคูปองเรามาลุ้นกันว่าสองร้อยสามสิบเก้าคูปองเนี่ยเราจะได้ skin อะไรบ้างนะครับผมเราก็ต้องมาสุ่มกันดูครั้งที่หนึ่ง ห้าคูปองจัดไปเลย จะได้อะไรเนาะเรามาลุ้นกัน ได้เป็นคัมภีร์ขั้นสูงนะครับผมต่อไปครั้งที่สองนะครับสิบเก้าคูปอง ได้เป็นแกนพลังนะครับผมครั้งที่สามนะครับสามสิบเก้าคูปองนะครับ ได้เป็นลูกแก้วเนาะครั้งที่สี่ เจ็ดสิบเก้าคูปองนะครับถ้าเรากดลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือสามสิบเอ็ดคูปองนะครับผมผมแนะนำไอ้ตรงลดเปอร์เซ็นต์เนี่ยแนะนำเอาไปใช้ครั้งหลังๆนะครับผมเพราะว่าถ้าเราใช้ครั้งหลังๆมันน่าจะคุ้มกว่านะครับเพราะว่า ยิ่งคูปองที่ใช้เยอะมันยิ่งลดเยอะนะครับผมต่อไปครั้งที่สี่ผมจะใช้สักครั้งดีไหมเนี่ยยังดีกว่าเนาะไปใช้ครั้งต่อไปดีกว่า ไปเจ็ดสิบเก้าคูปอง เฮ้ยได้ skin อ๋อลืมไปครั้งที่สี่มันต้องได้ skin อยู่แล้วการันตีเนาะต่อไปครั้งที่ห้านะครับลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยจัดไปห้าสิบเอ็ดคูปองนะครับ โอ้โหได้แกนพลังนะครับผมต่อไปอีกครั้งหนึ่งลดเหลือหกสิบเจ็ดคูปองคูปองผมขาดไปนิดนึงนะครับผมผมจะได้สอง skin ละเดี๋ยวผมไปเติมแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเข้ามาเล่นกันต่อนะครับผมจะเอาอีก skin หนึ่งนะครับโอเคครับผมผมก็ได้ทำการเติมคูปองเพิ่มไปอีกนิดนึงนะครับผมเพื่อจะใช้ลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จากหนึ่งร้อยหกสิบเก้าคูปองนะครับผม เหลือแค่หกสิบเจ็ดคูปองเท่านั้นนะครับผมจัดไปเลย อันนี้ก็จะเป็นครั้งที่หกเนาะเราก็จะได้มาหนึ่ง skin นะครับผมก็จะเป็น skin ของยีน่าที่ผมเลือกนั่นเอง อ่าเรียบร้อยนะครับผมเอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับผมก็ได้มาสอง skin เลยนะครับผมโดยหมดไปไม่เกินสามร้อยคูปองนะครับผมถือว่าคุ้มเลยนะครับผมคือเราได้สอง skin ละในราคาไม่เกินอ่าสามร้อยคูปองเนี่ยถือว่าคุ้มนะครับเพราะว่าอย่าง skin ของยีน่านี่เป็น skin limited สีส้มเลยนะครับค่อนข้างหายากนะครับผมประมาณนี้ละกันเนาะผมก็มารีวิวคร่าวๆละกันสำหรับกิจกรรมนี้นะครับของขวัญวันวิวาห์นะครับผมก็ถือว่าคุ้มค่ากันเลยนะครับใครที่จะเล่นกิจกรรมนี้ก็แนะนำเลยนะครับถ้าอยากได้สอง skin เนาะในราคาที่ถูกมากๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันมีส่วนลดให้เราใช้ด้วยนั่นเองนะครับก่อนจากกันไปนะครับผมก็ขอฝากร้านตุ่นมากับพอยต์นะครับผมบริการเติมเกมราคาคุ้มค่านะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนรับประกันเลยนะครับเพื่อนๆใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับพี่ของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ